สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่ปีใหม่นะคะ เลขไมล์น้อยๆคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ รอปรับสภาพอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถใช้งานราคาถูกแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้ดอกเบี้ยถูกนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามที่มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้าสองหก นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาให้แล้วนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ แม็กลมดำนะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ ได้แม็กแท้เริ่มจากโรงงานนะคะ ในยางปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุดนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยตัวอักษรของเขาก็จะได้เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถปีใหม่ แล้วก็เลขไมล์ไม่ถึงแสนแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถที่ขายดี เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ผ่อนสบายสบายกันเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ไปดูเลยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ตามที่มาเลยค่ะ สำหรับคันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทแล้วก็มีกุญแจสำรองมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะคะ ตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ไปเลยนะคะ น้ำมันเต็มถังนะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ คุณลูกค้า แอร์ปรับตามอุณหภูมิได้เลยนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ คู่มือนะคะ ครบเครื่องนะคะสำหรับคันนี้นะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของกระจกนะคะ จะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ คุณลูกค้ามีลำโพงอยู่ตรงด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้าที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองนะคะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยนะคะ คุณลูกค้าภายในยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในแล้วก็รอบตัวรถก่อนนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ คุณลูกค้าสังเกตจากเบาะนะคะ เบาะเดิมนะคะ เบาะยับยุยี่นะคะ เรามีการเรามีการหุ้มเบาะให้กับคุณลูกค้าใหม่นะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตร้อยเมตรอาร์ตต่างๆ ก็เดิมๆกันเลยนะคะ ยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียม ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของ นี่เลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระของเขานะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องนะคะยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลก้านมะพร้าวเดิมๆเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเรียงรายนะคะ ริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟส่องป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้าสองหก นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ พิงรีบมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า มา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยจ้า มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตจุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางตัวน็อตต่างๆ จุดแต้มสีต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ คานต่างๆ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มีวารันตีหลังการขายอีก สามสิบวันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ เก้าหมื่นสามพัน นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ และพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ